โอ้ เป็นจั่งใดเนาะ คือเย็นเลย โอ้
อ๋อ
ปลาดุก
ปลาดุกเนาะ
จ้า อุ้ย บ่าว ใส่ไปโดนโพด <laughs> อุ้ย มันตาย
มันตายเนาะ
บ่ดิ้นเลย สงสัยบาดน้ำบ่
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟซีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องลงห้วยลงฮ่องจ้ะ มาหาใส่ตุ่มจ้ะ มาทางหมายป่าบ้านหนองเม็กจ้ะ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางสองคนคือเก่าจ้ะ มาในเสาร์ของวันที่ 4 กุมภาพันธ์จ้ะ 2568 จ้ะ ไปลุ้นไปชมนำสาวนางเบิ่งจ้ะ ว่ามื้อนี้สิโชคสิหมานบ่จ้า จ้ะ มื้อนี้สาวนางลงห้วยลงฮ่องจ้ะ ใส่ตุ่ม ตอนใส่สาวนางให้บ่าวเอ็มเป็นคนใส่จ้ะ ให้เพิ่นเลือกที่ทำเล คือบ่ล่ะ น้ำกะขอนกะแห้งเบิดแล้วจ้ะ เอาตุ่มมา 10 กว่าหลัง สิใส่ได้เบิดบ่บุนี่ ฮวกกะหลายเนาะ ครับ เป็นฮวกเขียดแม่นาวจ้ะ กะแกงกินได้อยู่จ้ะ ใส่แนววังน้ำขอน สิเป็นจั่งใดน้อมื้อนี้ บ่ได้มาดนเลยจ้ะ พุ้นใส่ลงกลาง ถ้าลุ้นกันตอนยามจ้ะ สาวนางก็สิบ่ได้ใส่ให้เบิ่งเบิดคู่หลังเด้อจ้ะ ตอนนี้น้ำขอนคือเป็นเถ้าเนาะ แม่นบ่ ถิ่มลงเป็นคือเขียวอุ้มทุ่ม <laughs> สิบ่แม่นเถ้าสิเปื้อเต็มตุ่ม <laughs> ขอเลือกที่ทำเลเองเด้อ มันเนี่ย โอ้ เป็นจั่งใดเนาะ คือเย็นเลย โอ้
อ๋อ
ปลาดุก
ปลาดุกเนาะ
จ้า อุ้ย บ่าว ใส่ไปโดนโพด อุ้ย มันตาย
มันตายเนาะ
บ่ดิ้นเลย สงสัยบาดน้ำบ่จ๊ะ อุ้ย มีแต่ปลาดุก สงสัยบาดน้ำบ่ นึกว่ายามเร็วโพดเนาะ
แม่น
โอ้ย ยามช้าโพด บาดน้ำบ่จ๊ะ เอา ตรงงามเลยจ้ะ
ปลาดุกเนาะ
จ้ะ มีแต่ปลาดุก
หลังแรกก็หมานเลยเนาะ ปลาดุก แต่ว่ามันตายก่อนเนาะ
จ้ะ ลงกันหลังหน้าจ้ะ
ไปนำผม
เป็นจั่งใดเนาะ หลังที่สอง เอ้า มิด
ที่อยู่มันตาย
ตาย
หลังสองบ่ปานใดเนาะ
จ้ะ ตายเนาะ
ครับ
โอ้ย
บ่ดิ้นเลย ใส่ไปโดนเนาะ
ใส่ไปโดนโพด เอ้า จักหน่อยมันก็ขึ้นแล้ว
ลุ้นกันต่อครับผม โอ้
ปลาซิว
ปลาซิวน้อยเนาะ
จ้ะ
อ๋อ พอได้หมกอยู่ดอก ลุ้นไปเรื่อย
ๆ สามหลังเนาะ
แม่นครับผม
หลังที่สาม
เกือบบ่ดิ้นเนาะ
ขึ้นอยู่เนาะ ปลาดุก เห็นรอยอยู่เด้อล่ะ โอ
อื้ ม
มีอยู่ ปลาซิว
ปลาซิวเนาะ
จ้ะ ปลาซิวเขาเนาะ ดุนเห็ดปลาจอมเนาะ
ครับ
ไปเห็ดปลาจอม
รีหมกใบตองอ่อนเนาะ
จ้ะ
ระวังระวังระวัง ระวังระวัง
หัวซักลงน้ำเด้ เป็นจังไดเนาะ โอ
โอ้้
คุ้มอยู่จ้ะ คุ้มค่ากับการขาตกน้ำ ปลาเก็ดแข็งเนาะ
ครับ เอา
สะสมสะสม สะสมกันไปเรื่อยๆจ้ะ จนหอดหลังสุดท้ายพุ่นนะเนาะ
ครับ ปลาซิวหน่อยเนาะ
ปลาซิว ปลาใหญ่บ่มีเลย ปลาน้อย หมดแล้ว
เดินกันต่อครับผม ปลาซิวหน่อยก็ปูป่ะ
ปลาซิวหน่อยกับปูตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
มันนี้คือสมานตะปลาหน่อยตัวนี้
<laughs> ปลาจอมบ่ บุญเห็ดปลาจอมบ่ ส่วนน้ำขอนเนาะปลาอึดจ้ะ นาแดง เย็นแท้ บ่ติงเลย โอ้
ปลาซิวน้อย
ปลาซิวน้อย ปลาซิวน้อย มันเป็นปลาน้อยบ่มัน ปลาซิวเขาเนาะ แต่ว่าโตบ่ใหญ่เนาะ
ตัวน้อยเนาะ
จ้ะ หักรุ่นนี้ได้เฮ็ดปลาจอมแซ่บ
ปลาซิวน้อย
ปลาซิวน้อย โอ้ พดเขาบ่ทันแห้งอยู่ มีหอยเขาเจ้าใส่เนาะ
ครับ
สงสัยมาใส่รุ่นเขา เขาใส่ไปบ่ทันโดน บ่ต้องยังเขียวอยู่
ลุ้นกันต่อครับผม เอา
บ่มีหยัง
มีหยังเนาะ
มันสิเยอะอยู่บ่นั่ง
ปลาซิวน้อย
ปลาซิว โอ้ย แต่ปลาจอม รุ่นปลาจอม เพิ่นก็เข้าหลายอยู่เนาะ แต่ว่าโตบ่ใหญ่เนาะ
เป็นตัวน้อยเนาะ
จ้ะ ก็แม่นตัวใหญ่ก็ได้หลายเนาะ
แม่นครับ
จั่งใดเนาะ คือมิดคือมีแท้ <laughs> โอ้ย ยอมแล้ว ใส่ตุ่มนี่ บ่เข้าเลย โอ้ย เบิดเป็นเบิด
เป็นจั่งใดเนาะ หลังสุดท้าย
โอ้ย ย่านเด้ล่ะ ขะหน่อยนี่ เอ้า โครงไก่คือไปอยู่แจน โอ้ย
บ่มีหยัง
โอ้ย จ้าสรุปยอดได้ยอดหมานจ้ามื้อนี้สาวนางเดินทาง เข้าป่าลงห้วยลงฮ่องใส่ตุ่มจ้ามื้อนี้ก็เอาตุ่มมา10กว่าหลังจ้าก็มีหลังถือกหลังบอเนาะ
แม่นครับผม
ก็ได้เป็นปลาดุกจ้ะปลาดุกหลังหนึ่งปลาซิวจ้ะผู้ดีเห็ดปลาจอมจ้ะ ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับส่องเลาะป่ากับสาวนางในเด้อจ้ะ สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจจ้ะทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สาวนางก็ขออวยพรอวยชัยให้พ่อแม่พี่น้องจ้ะ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชม คลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้านอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินล้านจ้ะ กลับฮอดบ้านอย่าลืมเบิ่งคลิปเลาะป่ากับสาวนางเด้อจ้ะสุดท้ายนี้สาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า